ยินดีต้อนรับคณะกรรมการติดตามการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ และเก็บรวบรวมข้อมูลการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สุโข ปัญญะ ปฏิลาโภ ผู้มีปัญญาย่อมเกิดสุข โรงเรียนบ้านโนนม่วง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบหก หมู่ สิบหก ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสาม คน มีครู เจ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และธุรการโรงเรียน หนึ่ง คน บริหารงานโดยนางสาวเสาวลักษณ์ ประสานศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนม่วง เน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีความรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย มีทักษะชีวิตและทักษะการเรียนรู้ที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างชื่อเสียงด้านกีฬา สุขภาพอนามัยดี อนุรักษ์ดนตรีพื้นเมือง และส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมพัฒนาการจัดการศึกษา ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานการบริหารการศึกษา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อพัฒนาและประยุกต์ใช้หลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น บูรณาการคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยม ทักษะชีวิต ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ ด้วยกระบวนการ Active Learning ส่งเสริมให้มีการพัฒนาการศึกษาโดยกระบวนการ พี แอล ซี และการใช้สื่อนวัตกรรมที่เหมาะสม ตลอดจนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี มีสื่อเทคโนโลยีและระบบอินเทอร์เน็ตครอบคลุมทุกอาคารเรียนทุกห้องเรียน กิจกรรมเสียงตามสาย รวบรวมสื่อออนไลน์จัดทำเป็นคลังสื่อไว้ที่กลุ่มไลน์ของโรงเรียนเพื่อสะดวกในการนำไปใช้ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารงานทั้ง สี่ งาน และบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต้นสังกัด นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สอง และการดำเนินการตามหลักธรรมาภิบาล จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ สาม ปี มีระบบการบริหารจัดการงบประมาณตามหมวดงบประมาณ แผนปฏิบัติการประจำปี ควบคุม กำกับ ติดตาม และรายงาน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเงิน และพัสดุให้เป็นปัจจุบัน ถูกต้องตามระเบียบ ได้รับผลการประเมินระดับดีมาก จากหน่วยตรวจสอบภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและบุคลากร กำหนดภาระงานที่ชัดเจน ครูจัดทำรายงานการอบรมประชุม เพื่อขยายผลต่อยอดการพัฒนาสู่เพื่อนร่วมงานและสถานศึกษา จัดทำแผนการพัฒนาตนเองรายบุคคล ไอ ดี Playing ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองในการขอเลื่อนและคงวิทยาฐานะ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ปลอดภัย สะอาด เรียบร้อย สวยงาม โครงการคัดแยกขยะ มีกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัยเพิ่มเติม และดำเนินการตามมาตรการของกรมควบคุมโรค การบริหารกิจการนักเรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มอบหมายผู้รับผิดชอบ มีระบบสภานักเรียนและเครือข่ายผู้ปกครอง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทุกด้าน มีข้อมูลสารสนเทศนักเรียนรายบุคคลที่เป็นปัจจุบัน พร้อมสรุปผลการดำเนินงานการเยี่ยมบ้าน เพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ไว้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับสภาพบริบทของสถานศึกษา และสนองนโยบายสพฐ และกระทรวงศึกษาธิการ นำกระบวนการ พี แอล ซี มาใช้พัฒนาการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาการศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โดยความร่วมมือความสัมพันธ์และมีส่วนร่วมของบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา ห้า ด้านการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง อบรมและศึกษาเพิ่มเติม เพื่อเสริมความรู้ทักษะทั้งด้านภาษา เทคโนโลยี และคุณลักษณะให้เหมาะสมกับตำแหน่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองครอบคลุมทุกด้าน เพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนางาน จัดทำคู่มือ พี แอล ซี ส่งเสริมการจัดกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของนักเรียน แลกเปลี่ยนเรียนรู้พร้อมถ่ายทอดให้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพ องค์ประกอบที่ สอง ประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษา ป้องกันการออกกลางคัน และช่วยเหลือนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เสริมสร้างระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัยนักเรียนด้วยระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ การดำเนินการตามนโยบาย ฟาส หก โรงเรียนบ้านโนนม่วงได้ดำเนินการจัดทำแผนการขับเคลื่อนของโรงเรียน มอบหมายผู้รับผิดชอบในการขับเคลื่อนแต่ละนโยบายชัดเจน วางแผนดำเนินการร่วมกัน นโยบายที่ หนึ่ง การอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น คัดกรองนักเรียนด้านการอ่านและการเขียนเพื่อพัฒนาผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมพัฒนาและซ่อมเสริม โดยอาศัยความร่วมมือกับผู้ปกครอง ติดตามพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และรายงานทุกเดือน นโยบายที่ สอง เรียนดี มีความสุข มีภูมิคุ้มกัน ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกด้าน ด้านการเรียน สุขภาพ ทักษะอาชีพ ครอบครัวและสังคม ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนเพื่อคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เพื่อส่งเสริมผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม เรียนดี มีการวิเคราะห์ สังเคราะห์ สภาพปัญหา สาเหตุที่ส่งผลต่อการทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ แน ของผู้เรียน และหาแนวทางเพื่อพัฒนาร่วมกัน มีความสุข จัดโครงการกิจกรรมที่ส่งเสริมความสุขของผู้เรียน ทั้งด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา วันสำคัญต่างๆ มีภูมิคุ้มกัน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชั้นเรียนและการปฏิบัติ ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันสู่ผู้เรียน โดยปฏิบัติจริง ฝึกทักษะอาชีพให้แก่ผู้เรียน ได้แก่ การเลี้ยงหมูป่า การเลี้ยงเป็ด การเลี้ยงไก่พื้นเมือง เลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเห็ด การปลูกพืชผักสวนครัว และสมุนไพร จัดทำ เอ็ม โอ ยู ต่อต้านการทุจริตในสถานศึกษา รณรงค์ต่อต้านการทุจริต แต่งตั้งปปชสพฐน้อย และปปชสพทชุมชน เพื่อมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการต่อต้านทุจริตอย่างเข้มแข็ง นโยบายที่ สาม โรงเรียนคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย พัฒนาและปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีความปลอดภัย การบริหารจัดการชั้นเรียนเพื่อศักยภาพในการเรียนรู้ มีแผนการดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด สร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับผู้ปกครอง ในการพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนให้ได้รับโอกาสในการเรียนรู้มากที่สุด โรงเรียนที่มีผลการประเมินระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนขนาดกลาง จากการประเมินโรงเรียนคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย นโยบายที่ สี่ ครูและบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ ส่งเสริมให้บุคลากรได้มีการพัฒนาตนเอง จัดทำแผนพัฒนาตนเองรายบุคคลทุกคน เพื่อเป็นการวางแผนในการพัฒนาตนเองให้ตรงกับความต้องการและงานที่รับผิดชอบ นำสู่การพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา มีแผนนิเทศภายในเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย เทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบ จัดกิจกรรมการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมและปลูกฝังความมีระเบียบวินัย ซื่อสัตย์สุจริต เสียสละ บำเพ็ญประโยชน์และจิตอาสา บูรณาการกับสาระการเรียนรู้หลัก นิเทศการจัดการเรียนรู้ตามบริบททั้งโดยตรงและช่องทางออนไลน์ ตลอดจนกระบวนการ พี แอล ซี พัฒนาการจัดการศึกษาวิจัยในชั้นเรียน องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ปฏิบัติตามกฎระเบียบกฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา มีความวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ มีจิตสำนึกที่ดี รักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม ได้รับความไว้วางใจให้เป็นกรรมการการเงินและเลขานุการกลุ่มเครือข่ายศรีธาตุหนึ่ง และกรรมการการเงินของสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอศรีธาตุ ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายการพัฒนาการนิเทศภายใน โดยใช้การสังเกตการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community พี แอล ซี เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ Active Learning ของครูโรงเรียนบ้านโนนม่วง สรุปผลการดำเนินการ โรงเรียนบ้านโนนม่วง มีการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาและการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมีพัฒนาการ ครู มีการพัฒนารูปแบบและวิธีการสอนหรือจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และเกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ตามบริบท และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้น ผลการพัฒนาที่เกิดขึ้นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา หนึ่ง ผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก หก เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน ดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันมายากล ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สาม รายการ การแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองเดี่ยวโหวต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการใช้เข็มทิศและการคาดคะเนและการสะกดรอย ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รางวัลเหรียญเงินการแข่งขันเครื่องร่อนแบบเดินตาม ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สอง รางวัลเหรียญทอง การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ระดับจังหวัดประเภททีมหญิงล้วน ห้า คน โรงเรียนบ้านโนนม่วงมีการดำเนินงาน โครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่สอดคล้องกับนโยบายอย่างครอบคลุม สู่การปฏิบัติและเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาการศึกษา พัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยความมุ่งมั่น สร้างสรรค์ พัฒนา